เบาๆหน่อยนะครับ
เวลาคนมาส่งของหรือว่าจะมอบของยาว
เฮ้ย ผมไปต่อยมวยมาเมื่อกี้นี่
ฉันโทรหาแกไหม
อะไรนะ
ฉันโทรถามแกไหมว่านุกได้นัดไหมคนนี้
โทรครับ
เออถ้าไม่ได้นัดแกก็ไม่ออกมาถูกไหมเพราะพี่ก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่พี่ไม่กลัวก็คือไม่ได้นัดอะแอบแฝงมาพี่ไม่ให้เจอนี่คือพูดความจริงนะพูดได้กับย่านตายไม่แพ้บ่ย่านดอก แต่ว่ามันก็ไม่สมควรที่จะไปไปพูดแบบหิ้วหิ้วพอหิ้วกันแล้วก็โกงกันโกงกันแล้วก็มาบอกน้องมาบอกพี่ลำบากใจอีกวันนี้เขาโกงกันก็ปรึกษากันอีกวันนี้ว่าเฮ็ดจังไดน้องคนนี้ถือโกง เดี๋ยวตรงเขาให้
โอ้ ป้ามึงดูตีมวยมัน ก็บอกอม ถือถือกล้องว่ะ
กระจอกกระจอกกระจอก
ล่นล่มถือกล้องว่ะ
มันไม่อยากพูดไงมันโพสต์ไม่หมดไงบางทีอ่ะมาเจอคอมเมนต์แบบแย่ๆเฟซปลอมๆมาพูดนี่ยิ่งโมโหมากเลยนะบอกเลยแต่ว่าพี่สิงห์เลยว่าอย่าไปถือสาเลยบอกพี่สิงห์ว่าพี่สิงห์สิงห์โพสต์สิ
ไม่เห็นด้วยมั้ง
สิงห์จะได้รู้ว่าใครเป็นคนส่งของอ่าคนไหนเป็นคนหิ้วเพราะว่าพอหิ้วแล้วฝากมาบอกโพสต์ว่าสิละ กำลังจะเข้ามาบ้านสิงห์ใครใครจะฝากหิ้วของให้น้อง แล้วก็โอนเงินไปเขาบะนี่อีกสองนาทีเขาปิดเฟซหนี
อืม
อืม
อืม จั่งซั้นก็มีเนาะ
คือแล้วก็มาบอกเราในในเพจบันนี้ทั้งมาบอกเราแม่คนนี้โกงอย่าเชื่อนะคะคนนี้คือเราก็ไม่รู้เราถึงบอกว่า ให้พิจารณาดูเอาแต่ไอประเภทคนที่ว่าไปดักรอน้องล่อให้ของน้องตามทางหรือยังเสีย อันนั้นเป็นความแล้วก็ขี่รถตามหรือยังเสีย มันเป็นความแบบ มันเป็นเขาเออมายังล่ะดุลพินิจของเขาแหมคุณก็เหมาะคุณก็คิดดูเอาเขาเหมาะสมที่จะถูกด
เชื่อตาม
ฮะ
เชื่อตาม
ราม่าหรือเปล่าคุณก็ไปตัดสินใจดูเองแต่ฉันน่ะ ไม่สะฉันออกพอออกไปนอกค่ายฉันไม่รู้หรอกว่าใครตามน้องคือมันตามทุกคนถูกไหมนุ๊ก ตามตลอดบ่
เว้าบ่ได้ติ
ศูนย์ บอกบ่ได้บ่กล้าเว้านี่เขาก็บ่กล้าเว้ามันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เว้าบ่ได้ติ
ศูนย์ บอกบ่ได้บ่กล้าเว้านี่เขาก็บ่กล้าเว้ามันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางทีน่ะนะตามตลอด เขาไปตามไปเอาหยังล่ะฮึบอกซื้อซะ เขาตามไปเอาเลยมึงวะ
อยู่
โอ้โห
ไปไปไหนพี่ก่อน พี่ก่อน พี่ก่อนเห็นไปไหมครับ
ไม่เห็นจะตามไปหากันมันไปออกแบบเสื้อ
ไม่ใส่
น้องปายอ่ะน้องปายกำลังออกแบบเสื้อใหม่อยู่นะคะ
ไปไปไหน ตัวก็จะใส่
เราพูดไม่ได้บางทีพอเราพูดอ่ะคนก็จะไปว่าแหม
ตัวของรายการหมดเลย
พูดไม่น่ารักว่า เอฟซีเอาบ่ได้ว่าที่นี่บอกความจริงเนี่ย
ตัวของอะไร เอาเขาก็อยากเป็นพิธีกรน้ำเหรอวะ
ตามอันขี่รถแค่นี้ขี่มาทางเดียวกันอยู่จะสี่บางคนนะไปเว่าแม่นบอลบอลบอกแกบ
เขาเป็นน้ำตอนนี้เลยวะ
บ่ได้ตามได้ล่ะขี่มาน้ำกันอยู่
แม่น เลี้ยวขวาก็ขวานำซ้าย
เออ
เอาท้ายเราบอก
ก็ซ้ายนำถอยหลังก็ถอยนำ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็ไปน้ำถนนเขาไม่ได้ตามไผไปสิก็มีลางคนน่ะนะมันบอกว่าได้ห่วยกะสิไปว่าพี่ๆออกไปออกไปสิเห็นกันแล้วมันน่าเกลียดไหมล่ะเราแหมมันไปไล่กันมันเป็นไปไม่ได้คนเรา
นะครับ มันก็มีนะครับ เอาผมพูดได้ปะพูดปะ
เว้าได้เว้าโลดแต่ว่าอย่าไปเว้าพูดแค่เขาตามอย่าไปพูดว่าตามไปที่ไหนที่ไหนยังไง
พูดปะ อ๋อ
อืม
ก็มีคนตามพวกเรานะครับเหมือนซอมบี้เลย
อืม
วิ่งตาม
ใช่เหรอ
ขี่รถตาม
สุดยอดวะล่ะ
อืมหลายหลายครั้ง
ผมก็ยังมองคือพวกพวกเรากลัวนะญาติเป็นมือปืนน้ำขาไหมเขาบ่รู้จักไหม
อืม บางคนน่ะ
ขี่ไปใช้กับไปน้ำ
บางบางคนนะอันนี้พี่พูดนะ
นี่อันนี้พี่พี่
ที่ที่กลัวเพราะอะไรรู้ไหมน้องเป็นผู้ชายถูกไหมบางคนน่ะ ซื้อของให้น้องไม่ได้บอกผัว อ่าบอกตรงๆได้นี่เลยนี่เบื้องนี่นี่นี่เบื้องนานี่นี่นี่ บางคนไม่ได้บอกผัว เออ
คืออ่านมาทางนี้
อ่ะบางคนไม่ได้ไม่ได้บอกผัวนี่ว่าซื้อเลยนี่ว่าจริงๆบางคนไม่ได้บอกผัวไม่ได้บอกแฟนไม่ได้บอกใครซื้อของให้น้องพอแฟนไปรู้อยู่ดีก็ทักมาด่าไอ้นุ๊กนี่ทักดุด่าทุกวัน พี่ไม่พูดมันพูดไม่ได้ เจ้าสิมาด่าข่อยหยังเขามาข่อยเพราะว่าเราจะไปพูดไม่ได้ไงพูดก็เป็นการเบาต่อปากต่อคำ ก็เลยเงียบดีกว่าพอเงียบก็อย่างนี้แหละพอเห็นกันพอเห็นการส่งของว่า เอฟ ซี บ้านนั้นบ้านนี้เอามาส่งเขามาติดต่อไว้แล้วเป็นอาทิตย์บางคนนะ เราจึงบอกว่าอาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่นะถ้าจะมอบบางคนนี่ มาจะมอบวันนี้เลยก็ไม่ได้มอบนะเพราะว่าพี่บอกว่าถ้าอยากมอบให้น้องอ่ะนัดไว้ อืมนัดไว้เลยเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หน้ามาใหม่แล้วก็ไปรวบรวมมาให้หมดรวบรวมมาคนที่จะมอบอ่าไม่ใช่ว่าจะเอามามอบอยู่คนเดียว เพราะว่าบางคนน่ะเอาของมามอบให้น้องแต่ว่าเอาไปเฮ็ดเป็นโปรไฟล์อันเป็นโปรไฟล์เจ้าของแล้วเขาเขาไปท่วงหนี้ในนั้นแบบนี้ อืมโอ้มันหลายอย่าง มึงมีเงินให้นักร้องเลยนะมึงทำไมไม่จ่ายหนี้กูผวนอันนุกธนดลยืนให้แม่ไม่สิ โอ้ยอย่าให้เว้าแหมมันไม่บอลศูนย์มา ว่าของโอ้จริงเนี่ยนี่
เจ้าไล่สุดเนี่ยเราบอกให้ยัง
แมนไล่ไล่เลยมันพูดพอดีเลยมันไล่พอดีเลย
เจ้าไล่สุดเนี่ยเราบอกให้ยังเราเราไล่ศูนย์ให้บอกมัน
ก็สิขาย ก็ก็สิขายเสื้อแล้วตอนแรก
บ่ต้องขายก่อนหยุดก่อนเบาอยู่
บ่ขายบ่ออกซ้ำ
มันบอกว่าได้อีหลีได้หนาเฟซฉันอยากพูดมากเลยแต่ว่ามันโพสไม่ได้มันยาวไงอืม คือบางทีเขาอึดอัดมากแบบบางคนอ่ะตามเขาสามวัน บางคนอ่ะตามน้องสามวันเลยติดๆอ่ะไม่ไม่พูดนะคุณจะรู้หรอก ตามทำไม <laughs> ตามเป็นอย่างวะเขาทำอะไรวะ
เขาอยู่ กดจับมือบ่
ตามอ่ะไม่ได้ตามธรรมดาจะลงมาถ่ายภาพก็ไม่ลงตามเฉยๆนี่ใช่ไหมขี่รถน้ำก่อนกันลองซองลองซองลองซองนี่ไปสู้ซ้อยไปน้ำกัน
เหมือนในหนังอ่ะหนัง
เหมือนในหนังเลย
หนังอ่ะตำรวจอันตำรวจไล่จับโจรอ่ะ เหมือนอย่างนั้นเลยในหนังฮอลลีวูดอ่ะ
เฮ้ย
ขี่ทำเนาะพูดถึง
คนกี่คนน่ะ
ไม่รู้
หนึ่งหมื่นหกพันคนเอาเอา
เออเว้าเลยอึดอัดอันใจ
ไม่ ฉีดก่อนหนึ่งหมื่นคนคนมันจะเป็นโควิดฉีดก่อน
น้องฉีดก่อนหนึ่งหมื่นพันคนนะหลับตาหลับตาหลับตาสิ
เป็นโควิดกันอีกแหละ
จะฉีดตรงนี้
กล้องกล้องมันจะลายมันกล้องมันจะลาย
โอเค
ไม่ลายหรอก
ไม่มันต้องฉีดใส่ตรงลำโพงด้วยพี่ออน
เอาเหรอ
<laughs> เอาระบายออกมา
คือมันคือบางทีอ่ะเราไม่อยากพูดไงพี่อ่ะจะเป็นคนที่เล่นเฟซ เล่นเฟซน้องได้ทุกคนเลยพี่จะรู้เบิร์ดเลยว่าในเฟซนั่นผู้ใดบอกอย่างแน่ พี่ก็เลยไปเห็นแต่ละอันนี่โอ้ย มีหอดผัวเขาทักมาดาสิมายิ่งเอานุ่งท่าโดนนี่สิเจอสอยหลายรอบแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรครับ ไปกับแกปเปอร์อยู่
ว้าย
ซอยกับถือแกปเปอร์แล้วเหรอ
ไปเด้
คือบางทีน้องไม่ได้พูดอะไรกับเขาเลยเขาส่งของมาให้แต่ว่าแฟนเขาไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็ด่าแบบเนี้ย
อืม
เออหลายอย่าง แล้ววันนี้บางคนน่ะมาบ้านสิงใครจะฝากหิ้วคุณน่ะเขาโอนเงินทวนทวนแหมโกงเขาจ่อยไปเห็นเงินหลาย เออ
ไปสิ
คือบางทีน่ะมันมันไม่ใช่ว่าไม่อยากให้บางทีมันมันบางคนน่ะกับไปเชียร์ว่า เอฟ ซี คนนี้ได้หิวเกิดความเหลื่อมล้ำคือทำไมคนนี้ถึงได้หิ้วอ่ะพี่จะอธิบายให้ฟังนะเพราะเขาไม่โกง เอาง่ายๆไหม
อ่า
เพราะเขาไม่โกงนะคะคนที่พี่แล้วมาให้พี่บอกว่าคนไหนหิ้วได้คะพี่ไม่พูดเพราะว่ามันมีคนหิ้วเยอะถ้าพี่พูดว่าคนนี้หิ้วได้อีกคนที่เขาหิ้วอยู่เขาก็จะเครียด
ใครตัดไปให้
อืม
พี่ออนอ่ะไอเชียร์แต่คนนี้ค่ายรักคนนี้คนนี้เป็น วี ไอ พี หรือเปล่าบ่มีไผเป็น วี ไอ พี สำหรับฉัน อีหลีบ่มีไผเป็น วี ไอ พี สำหรับฉัน
สรุปคือ พี พี เอฟ ซี ต้องพิจารณาเอา
เอ้าจะโดนแบนเด็กน้อยเขาบอก
เอาตีเล็กน้อยบ่
อืม
เอานี่เอานี่
เล็กน้อยบ่
อืม
ชิบหายเลยถือแย่วะมันจะไหลแบนได้บัตรนี่
คือต้อง คือสรุปคือต้องพิจารณาเอา
คือพี่ก็เลยแล้วคราวนี้จะมาบอกว่าพี่ออนบอกมาเลยว่าใครมันบอกไม่ได้แต่ว่าพี่จำหน้าได้หมดพี่รู้จักชื่อเพราะพี่สัมภาษณ์เขาหมดแล้วคนไหน อ่าอ่า
แบนเดี๋ยว
เคยส่งของแล้วเขาได้จริง คือไม่โกงอ่ะคือฉันไม่ได้ซีเรียสนะ เอฟ ซี ส่งของไม่ส่งของไอ เอฟ ซี ไอหิ้วไม่หิ้วอะไรอ่ะฉันซีเรียสว่าเขาจะโกงเขาไหม นี่คือปัญหามันบอกว่าได้แหมในในเฟซแหม คือบางอย่างอ่ะฉันยังไม่ได้บอกออกไปแหม
แล้วน้ำบอกแกเปิดได้บัตร
อืม
ไผ่น้ำบอก
นี่มันจีถือแบนเหรอเด็กหน่อยเขามาคนคนมาเขาอีกมาเร็ว
อันโมเมนว่า เอฟ ซี ก็หิ้วได้รับหิ้วรับหิ้ว ก็เพราะมันมีประเด็นโกงกันนี่แหละเราถึงไม่อยากให้แบบไม่อยากให้แบบหิ้วแบบว่าหลายคนไง ไม่อยากให้ เอฟ ซี แบบว่าฝากกันแบบว่า มั่วซั่วแหมโมเมนว่าเห็นเขาโพสสิมาบ้านสิงกะ กะสิมาอัน อันหิวหิวแล้วปิดเฟซนี้เขาไปสิ ฉันพูดความจริงนะนี่โอ้ยได้หมีด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณจบไปจมจมอีกจมอีกจมอีกกำลังได้กำลังได้
หมีเป็นไงหมีเป็นไง
<laughs> กำลังมัน
ทุกคนน่ะทุกคนน่ะอยากเจอน้องหมดตือจะมันติดโควิดแต่บางคนอยากให้ของน้อง
จบเลยได้
เอ้ย
พี่ก็เลยบอกว่า ให้คนไปหาไปดูนะคนไหนที่เขาหิ้วของอ่ะไปดูเครดิตจากเขาคนไหนที่จะไม่โกงคุณน่ะ คนไหนที่คุณจะไม่เสียเงินแล้วก็เขาปิดเฟซหนีคุณน่ะอุ้ยได้คนหมอ กี้โอ้ยอีกแล้ว
อ่ะสำ สำหรับคนที่ส่งมานะครับเลิกส่งมาได้แล้ว
ให้มาส่งเฟซบุ๊กใช่ไหมให้มาส่ง TikTok ลูก
อ่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์ตอนนี้เนาะมาส่งให้ผมแทน
โอ้ยเด็กเชียงเพชร
โอ้ยเจอเจอจมอีกจมอีก
เอ้ ยเอ้ยใส่เครื่องเพชรก่อน
จมอีก จมอีก คนมาคนจม
ค้างข่าวพะนะจมอีกพะนะ
เขาเปสิ
มันศูนย์แหมบางที่หนาแล้วมันนี่เหมือนย่านกันแบบว่า ว่าย่านกันได้ถ่ายรูปน้ำนองย่านกันได้แบบ เอาจริงๆนะ บางคนอ่ะ พี่ก็ยอมรับจริงๆว่ามาส่งของให้น้องเราได้โปรไฟล์
โอ้ ย
อ่าแล้วได้โปรไฟล์แต่คุณอ่ะ ก็ต้องดูด้วยว่าบางคนอ่ะ เอามาส่งของให้น้องแค่หิ้วเฉยๆอ่ะเอาไปลงโปรไฟล์ตัวเองอย่างน่าเกลียดใช่หรอปะมันเป็นการพิจารณาของคุณเองมันไม่ได้เกี่ยวกับข่อย หรือว่ากับหยัง มาคอมเมนต์ฉันนี่เอาเฟซอีหลีนะนะมาคอมเมนต์นี่กูจะนั่งไปหอดบ้านคุณ
หย่อนแล้วก็จมดีถึงมัน
กูถามหอดอันว่าอันอ้าวคือบอกแบบนี้
ก็มาศูนย์แท้ ทำแบบนี้ถือบอกว่า
หนู หนูมึงอย่าทำเขาจะถูกบล็อก
อ่าก็กลับมานะครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาหาเปะ
ก็พักโฆษณากันสักครู่นะครับ
พักโฆษณาแล้ว
พักโฆษณากันสักครู่
เหนื่อยจังเลยหาคน
จะค่อย
พี่สิงห์มาเปย์อะไร พี่สิงห์มาเปย์เหรอ ไม่ชอบพี่สิงห์อ่ะไม่อยากเอาสร้อยพี่สิงห์ถ้าพี่สิงห์เปย์
เข้าใจ
มันพูดไม่ได้พี่พูดไม่ได้ไงแล้วก็มาแบบพูดต้องการอะไรคือคุณอ่ะต้องการอะไรจากจากสิ่งที่คุณพูดบางอย่างอ่ะ
ก็ยังไม่ได้
พี่เข้าใจหมดแล้วว่าทุกคนน่ะอยากเจอน้องอยากเอามามอบให้น้องด้วยตัวเองแต่เราเปิดบ้านไม่ได้แต่เมื่อสถานการณ์ปกติอ่ะรับรองว่าพี่เปิดบ้านให้เจอแน่
มารถมาแล้วแปดครั้ง
เออมารถแปดรถอีหลี มามือละลอยเชียร์ฉันไก่มา
ใช่
ขี่วนอยู่นี่ฉันกับบริบาคุณมาทำตามกฎตามหลักเกณฑ์มาเลยค่ะ
ว่าแมนเสือน่ะส่งไปแล้วแต่ว่า
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเห็น เอ ฟ ซี คนนี้เปไอเห็น เอฟ ซี คนนี้ไอไอหิ้วใช่ไหมก็ว่าเป็น เอฟ ซี มาหิ้ว
พอพิมพ์ได้ให้มันใหม่มันก็ไม่
คือเราบังคับใจใครไม่ได้นะบางคนน่ะเขาไว้ใจกันเขาคุยกันเขาอยู่ในบ้านเดียวกันเขาอาจจะฝากกัน พี่ก็บอกว่าให้นัด
โบเมื่อกี้เขาแมนแต่ว่า
พี่สิงห์รับหิ้วพะนะโอ๊ยบอบอนี้นี้เศร้าๆเคลียร์บัญชีนะฮะมันแล้วก่อนน่ะนะ อย่าไปเว่าเล่นเกมนั่น คือจริงอ่ะพี่พี่ไม่ทำรับหิ้วเพราะอะไรรู้ไหม
แม่ตอบแล้วแต่มันไม่ใช่อันนั้น
คือค่ายอ่ะเราไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณเราอยากนำเสนอเสียงหัวเราะรอยยิ้มอะไรแค่พวกคุณมาติดตามเรานี่เราก็ดีใจแล้ว เรายังจะไปหวังผลประโยชน์ด้วยการแบบรับหิ้วจากคุณอีกเหรอยอดนออย่าเข้ามานะครับ
สีอื่น
แม่พี่นุ๊กทำหนู
โอ้เดี๋ยวแม่จะจัดการให้
เลยสดยังไม่บอกว่าข้ามนี้
บอบอกเองฉันบอกเอง
บักงับ
แล้วอันที่อันที่บอกว่ารับหิ้วแล้วไปดักรอน้องให้ของน้องอะไรพี่ไม่รู้นั่นมันนอกเหนือจากค่าย แต่ที่มาน่ะมาพี่รู้จักนี่คือเขามาแบบถูกต้อง อันนั้นฉันไม่รู้คุณไปประนามเขาเลยไปว่าเขาเลยมันเป็นเรื่องของคุณ แต่ว่าอันเนี้ยคือ อันนี้คือพี่รับรู้พี่จัดสถานพื้นที่ให้
พี่นิวมาแกะให้หน่อย
เรียบร้อยเออ แล้วน้องก็ได้รับของจริง ๆ อ่ะอันเนี้ย อันบางคนเนี่ย อ่าจักหิวจักฝากไผหิวเนาะเป็นเป็นเป็นคนรับหิวว่าว่าเป็น เอฟ ซี มารับหิวจักฝากไผรับหิวของก็ถึงทักมาถามบ่เนี่ยถึงหรือยังถึงหรือยังไปนำหาของบ่นี่บ่มี คือมันเยอะกรณีแบบเนี้ย <laughs>
ก็ไปช่วย
ให้ได้มี
ต่อต่อ
ไม่จริง ๆ คือ คือพี่อัดอั้นตันใจมากเลยมันพูดไม่ได้ไง บางคนอ่ะ ก็ว่าพี่ออนมาอ่ามาพูดมาพูด ฉันอยากเว้าอยู่ <laughs> คันกูตายดิตายก่อนหมู จะอีหยังแน่พี่คะหนูมาฝากของให้น้องหนูหนูเป็นคนหิ้วหิ้วแบบไหนพี่ทำไมไม่เคยเห็นหน้าเธอ นี่ฉันพูดอย่างนี้เลย เอฟ ซี ใช่ไหมอ่ะพี่ก็ถามเลย เอฟ ซี ค่ะแต่หนูมาหิ้ว หิ้วกี่ชิ้น อ่ะ หิ้วอ่ะสองชิ้นคือคันค้นตั๋วหรือว่าค้นอ่ะมีพิรุธนี่เขาสิจับทางได้ง่ายๆอ่ะพี่จะติ๊กไว้ในหัวใจแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่แล้วถ้ามาอีกเนี่ย หมายความว่าไม่ใช่ คือพี่จะถามเลยว่า นัดหรือยัง ถ้าไม่ได้นัดพี่ไม่พบนะ สถานการณ์แบบนี้โอเคนะ ต้องเข้าใจพี่ด้วยเข้าใจค่ายด้วย แต่ฉันนี่เป็นคนพูดคุยกับเขานี่ ถ้าฉันตายนี่ฉันตายก่อน นักร้องนอนอยู่บ้านค่ะ <laughs> แกมึงเห็นอย่าง
ภาษาใบ้ไงไม่เคยเรียน
อ๋อเหรอ
พูดอะไรเขามีคนใบ้ด้วยอยู่
คือบางทีอ่ะเหนื่อยมาก พี่พี่พี่ก็มีคนบอกว่าพี่สิงห์พี่ออนหิ้วพี่ไม่มีเวลาไปซื้อของให้น้อง แล้วพี่ก็หิ้วไม่ไหว พี่ไม่ได้ทำธุรกิจแบบนั้นประเภทแบบนั้น คือพี่น่ะอยากให้อยากเป็นผู้รับมากกว่าไหมบ่ได้อยากเป็นผู้ไปจัดหาซื้อแล้วก็มาส่งเป็นเซตซับมันสิ คือพี่รู้สึกว่าพี่มีความประทับใจมากกว่ามีคนฝากของให้เรา ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปซื้อเอง อยากได้เองเลือกเอง อืมพี่ไม่เอาแบบนั้นนะพี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบแบบนี้ พี่ชอบแบบ เขาเลือกมาแล้ว เลือกให้เราแล้ว เรารอรับเราภูมิใจเราเราเราขอบคุณไอ้สิ คนได้รับนี่สุขใจคนได้ให้ก็ก็ได้ยิ้ม บ่แม่นว่าพี่อยากได้อันนี้นะเดี๋ยวพี่หิ้วเองไปซื้อให้พี่หน่อยอ่ะพี่อยากได้เดี๋ยวพี่หิ้วเองเอาเงินมาโอนเงินมาอืม มันมันไม่แมนดอกแบบนั้น มันมันเป็นการเป็นหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองแล้ว มันเป็นการอยากได้หยังกระเทศเอาตัวนี้อาศัยแสวงหาความความชอบแล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองฉันไม่ทำแบบนั้นน่ะ ฝากมาเลย พี่ขอบคุณ แต่ไอ้ที่พี่บอกว่า มันมีคนหิ้วมีคนมานี่ คือเขาไม่โกง เขาไม่โกงคุณนะ แม่ออนพูดทางไหน เขาไม่โกงคุณก็แค่ ก็แค่นั้นเองที่จะบอกอะมันไม่อยากพูดบางอย่างน่ะนะ มันยาว พิมพ์ไปนี่โอ้ยศูนย์ประสันจนมือสั่น มือเว้นนี่ คือแล้วพี่พี่ก็ด่าพี่สิงห์แล้วด้วยพี่ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนส่งมาอ่ะพี่ก็บอกสิงห์ฉันไม่รู้นะว่าใครเป็นคนส่งมาแต่คุณกรุณาลบวิชาชีพเขาด้วย ทุกคนเป็นคน บ่มีใครอยากป่วยอยากเจ็บอยากตายฉันนี่คนนึงว่าอยากตายอ่ะ แต่ว่าเวลาเจอ เอฟ ซี ฉันก็ยังสวัสดีค่ะยิ้มพี่ก็เปิดแมสแบบคือ คือเขากล้ามาหาเราเอากูก็โสตายเหรอวะ อ่ะพี่ก็เปิดน้องไม่อยู่นะคะ พี่ออนรับของแทนหนูหน่อยค่ะพี่รับแทนได้ไหมน้องไม่อยู่ไม่ได้นัดน้องไม่ออกมานะอ่ะพี่ก็รับฉันก็เปิดแมสรับเลยฉันไม่ได้แคร์เลยว่า คือเขามาแล้วอ่ะ เสว่าออกไปออกไปพี่ไม่รับคือคุณมาแล้วไงแต่ว่าพี่มีวิธีการ พูดอ่ะคือเราต้องพูดในในหลักแห่งความถูกต้องคุณไม่ได้นัดคุณต้องเข้าใจอ่ะพี่จะรับแทนนะเดี๋ยวพี่จะส่งมอบให้ นี่คือความจริงโมเมนว่าโอ๊ยอยากเจออยากได้เดี๋ยวนี้หนูมีของมาให้ คือมันเป็นไปไม่ได้ในแบบนี้แต่ว่าถ้าของเยอะๆฝากคนหิ้วมาอย่างเงี้ยเออพี่ก็จะถามว่านุกเขาได้นัดกันกับเขาหรือยังนี่ของมีกี่ชิ้นอ่ะออกมาเอานะแก๊ปของมีกี่ชิ้นออกมาเอา คือรวบรวมมาให้เยอะที่สุดไม่ใช่ว่า แล้วก็มาให้มาหากันแค่อ่าครั้งเดียวโมเมนว่าสิมาสุกมือสุกมือสิ้นละหนึ่งอันสิ้นละหนึ่งอัน คือมันรู้อยู่คนเราฉันเกิดมาขนาดนี้แล้วมันโอ้ยมันสิมาหิวหนูรับหิวค่ะมีของหนึ่งชิ้นนะสิมันไม่ใช่หรอก แล้วเวลาคนเอาของมาส่งพี่ถามเขาว่าพี่มาจากไหนคะพี่เพิ่งมาใช่ไหม พี่ร้านขายของตรงนั้นตรงนี้พี่เอาของมาส่งเดี๋ยวพี่พี่ถามเขาสิว่ารับแทนได้ไหมถ้ารับแทนไม่ได้พี่ทักพี่มาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดน้องให้
ที่เสือมันสิไปแล้ว
ไม่สูงแล้ว
<laughs> ภาษาใบ ภาษาใบนะครับ
โว้ยบ่แม่นว่าเขาสิบอกว่าเดี๋ยวพี่ตามให้เดี๋ยวพี่ตามให้ฉันไม่ได้เห็นแก่ของแบบนั้น คือบางทีอ่ะฉันรวบรวมให้ครบแล้วฉันถึง โทรบอกน้องหรือว่าถามน้องว่าคนนี้นัดหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่สิไปแล้ว
ถ้ามาจากร้านขายของพี่ก็ถามว่าพี่ร้านพี่อยู่ตรงไหน ไออ๋อพี่ขายนี้เขาบอกให้พี่ขี่มาส่ง
เอาเพื่อนอะไรบ่ เพื่อนบ่
อ่ะอ๋อพี่อยู่ตรงนี้อ๋อหนูรู้จัก โอโอเคเขาจำหน้าไว้ฉันก็ติ๊กหน้าไว้ว่าอ๋อโอเคคนนี้วันหลังเขาก็มาส่งอันเดิมนี่แหละเพราะร้านเขาขาย จัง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 เอามาส่งชาอ่ะพี่พรนี่มาส่งน้ำ พี่มาจากไหนคะ พี่มาจากร้านน้ำร้านพี่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีคนสั่งน้องให้ให้น้ำให้น้องสองแก้ว โอเคค่ะอ่ะพี่รู้แล้วคนนี้ขายน้ำอืมฉันเห็นหน้าเขาแล้ว วันถัดมาเขามาส่งน้ำอีกสวัสดีค่ะวันนี้มีน้ำมาให้น้องพี่นัดหรือเปล่าคะไม่ได้นัดแต่ว่า ถามเขาเลยนะคะคนที่พี่หิ้วมาให้นะว่าคนอื่นรับแทนได้ไหมเพราะว่าน้องไม่ได้ออกมานะคะถ้าไม่นัด เออเขากัดทักถามกันกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กเข้าสิรู้เลยว่าอ๋อเขาทักถามกันอีหลี คนไหนคะเป็นคนฝากหนูขอดูหน่อยอ่ะฉันพี่เขาฉันก็จะขอดูจากที่เขาพิมพ์นี่แหละเขาก็จะพิมพ์เขาก็จะส่งบอกว่า อ่าน้องไม่อยู่รับแทนได้ไหม คะจังสีเขาก็พิมพ์อีหลีปะเนี่ยมันติดตัวเฟซได้อยู่ตีคนน่ะมันติดตัวเบาตัวก็ตัวเองแต่เปลี่ยนโทรศัพท์มาเบาเปลี่ยนโทรศัพท์มาเบาเตะ ห่วยมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันรู้อยู่
ไม่ได้บอกจะคำ
กูศูนย์กูศูนย์ไอ้แก
เลยสวนไม่ยังไม่ได้บอกจะคำอยู่ โอ้
ศูนย์เว้ยเว้ย
เอาให้มันทะลุลุล่วงเอา
เบียร์เว้ยแหม
แม่ขึ้นนะครับ
ร้อยแผ่นลูก
บอกมันสุดๆก่อน
โอ้ย
รีบไปบ้างเลย เขาอาจจะอยู่ในนี้มั้งเนี่ย
ไม่พี่ไม่รู้หรอกไม่บางคนเขาบอกว่า มีพยาบาลมีอะไรเข้ามาที่ทำงานเกี่ยวกับแอร์คนป่วยอะไรอย่างเงี้ย น้องไม่เจอกับเขาหรอกถ้าเจอนี่คือ คืออาจจะแบบ ถ้าเจอนี่คืออาจจะแบบฟุกเจอ
เอา อันนี้คืออะไร
น้องมาน้องมาเอง
ก็เลยปริ้นไปให้เขาอีก เพราะว่าเขาบอกเขาไม่ได้
ใช่แล้วส่งของให้น้องนี่จำเป็นต้องถ่ายคลิปไหมคะคือคลิปส่งของอ่ะเขาถ่ายปกตินะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปแบบ ที่นอกเหนือเกินเลยนั่นพิจารณาเอง แม่นบอแกบอ่า
ใช่
นี่นี่พี่ชอบคำถามนี้มาเลยส่งของให้น้องนี่จำเป็นต้องถ่ายคลิปน้องไหมคะ ส่งของให้น้องเนี่ยถ่ายคลิปน้องส่งของอะไรปกตินะอันนี้คืออันนี้จริงๆนะอันนี้คือผู้พี่บอมไม่เข้าข้างใคร ส่งของให้น้องคือส่งมีเขาจะมีคลิปขอบคุณถ่ายภาพน้องปกติแต่ถ้ามีคลิปอะไรนอกเหนือจากเนี้ยคุณไปพิจารณาเขาเอง แมนบอกแกบอ่า
ครับ
หมายความว่าเขาทำเกินเกินนั่นแหละเขาแอบแฝงแบบว่า เพื่อที่จะหาผลประโยชน์แล้ว เอาอันนี้อีหลีได้นี่ของความจริงได้นี่ คือเขาไม่ได้ถ่ายแต่คลิปน้องแล้วเขาถ่ายแบบ เพื่อตัวเขาด้วยอย่างเงี้ยเอาคุณไปพิจารณาดูเขาเองนะตัวนั้นน่ะแล้วกลุ่มเสี่ยงอ่ะ ที่ว่าเข้ามาหาน้องเนี่ยเขาไม่เจอน้องหรอก เจอพี่เนี่ยถ้าตายนี่ฉันตายก่อน ห้องเซียนตายก่อนเลยบอกเลยเพราะว่า พอไม่เจอใครปุ๊บเปิดห้องเสื้อเลยใช่ไหมหนิงสวัสดีค่ะพี่หนิงมีคนอยู่ไหมคะ อีหนิงตายก่อนมู ลองมาเป็นแม่พี่ออนมีคนมาหาฉันเดินออกมากูตายแล้วที่สอง คือมันโอ้หลายอย่างแล้วอันประเภทพวกที่ เอฟ ซี ไปตามน้อง ไป ไปติดตามแบบสืบไปอหย่างก่อนเป็น เหมือนอ่าเหมือนแบบ
ซอมบี้
stalker มาซอมบี้เหมือนที่ คืออันนั้นอ่ะไปพิจารณาเขาเองคุณไปจัดการเขาได้เลย เพราะว่าเขาทำไม่ถูกต้อง แต่ว่าพี่ไม่ออกจากนอกค่ายนี่พี่ไม่รู้ไพ่จีได้ตามไพ่ดอกเพราะเพราะฉันไม่ได้ตามน้องทุกคนน้องมีเยอะมาก พี่ไม่สามารถที่จะ นั่งไปเบิ้งได้ทุกคนไหม น้องก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองด้วยเวลาออกจากบ้าน มันไม่ควรหลายอย่างแหละแต่มันมันไม่อยากพูดไงมันมันไม่อยากเอามาพูดไงเพราะว่า บางคนก็ได้ไปไปทัวร์ลงแล้วไหมเป็นที่เรียบร้อยบางคนก็ได้ไปทัวร์ลงเขาแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วพี่จะไม่เอาพี่นะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่เอาอันเก่ากลับมาพูดใหม่ เพราะว่าพี่ถือว่าเราได้ เราได้ว่าเขาแล้วอย่างน้ำใจพี่ดอกบอกเขาได้ไป บอกเขาแล้วไหมเขาได้ไปว่าเขาแล้วไหมย่างน้ำใจแล้วเขาจะบ่กลับเมื่อว่าอีก เพราะว่ามันมันมันผ่านไปแล้ว คือ เขาเออมายังล่ะ
ผ่านแล้วก็ผ่านไป
ผ่านแล้วมันก็ผ่านไปแล้วอันอันอันเนี่ยจากกลุ่มไหนอ่ะพี่ไม่รู้นะแต่ว่า คุณก็ไปคุณก็ไปพิจารณาเขาเองแหม จะให้ฉันพิจารณาเป็นไปไม่ได้นะ จีไห้มาว่าพี่พี่ไม่มีสิทธิ์พิจารณาใครเพราะว่า เอฟ ซี อ่ะพี่เอาจริงอ่ะพี่รักทุกคน พี่ก็อยากให้ทุกคนได้เจอน้องอ่ะแหละไม่งั้นพี่ไม่เปิดบ้าน ให้ให้ เอฟ ซี เจอ เพราะว่าเรามองว่าเป็นเป็นวิธีเดียวที่เราได้ใกล้ชิดกันที่ที่สุด
แต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์
เออแต่คุณก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บัดนี้อันประเภทมาส่งของแล้วมาอัดชีพแบบแบบแอบแฝงเงี้ย คุณก็ไปพิจารณากันเองจะให้พี่พิจารณาให้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ เมียปะบ่หรอว่าอันเก่านี่ล่ะ จนว่าเมียแล้วล่ะ แม่ออนพูดแม่ออนพูดเรื่องคนไปกดกิ่งหน้าบ้านคนไปกดกิ่งหน้าบ้าน เอาจริงนะ
โคตรจริงเลยเนี่ย
เราไม่รู้ว่าเขาเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือเก่าบางคนเขาไม่รู้ธรรมเนียมเรา อืมอันนี้เนาะอันนี้บอกเป็นกลางๆได้เนี่ย เขาไม่รู้จักพลังว่าแบบอะไรเป็นยังไงบางคนเขาไม่รู้ว่าความรักที่มีต่อน้องๆนี่มันเยอะมาก บางคนก็เข้าเข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวไปไปตรงนี้แป๊บนึงไปกดงี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เป็นอย่างที่ผ่านไป พี่ก็เลยบอกน้องว่าบางคนเป็น เอฟ ซี ใหม่เขาไม่รู้เขาก็มาถามหาคนนั้นคนนี้เขาคิดว่าอยู่ด้วยกันเราก็ทำใจเป็นกลาง
ปริ้นให้เขาอ่ะ มันได้รับยอดเขาไหม ไอโบหรือเปล่า
เขาบอกว่าเสียงเด็กน้อยมันกันเลยกระตุก
เหรอ
โอเคค่ะ น้องแค่จะมาสวัสดีพี่ออนเฉยๆค่ะ พี่ออนสวัสดีค่ะ
วันนี้ครับผม
แต่ว่า
เออบะเนี่ยเนี่ยนี่อยู่คนละซอยกับบ้านสิงห์
พี่นันสวัสดีค่ะ
นี่อยู่คนละซอยนี่อยู่ขอนแก่นคนละซอยกับบ้านสิงห์ยังไม่กล้าไปเลยเห็นไหมบางคนก็อยู่ใกล้ๆกันเขาก็ไม่กล้ามา เพราะว่า บางคนก็เป็น เอฟ ซี ที่อยู่ติดตามเรามานานแล้วไงเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะธรรมเนียมของ เอฟ ซี เขาอะเป็นอย่างนี้คือเขาให้พื้นที่ส่วนตัวน้องอยู่ไม่ให้ไปลุกล้ำบางคนเป็น เอฟ ซี ใหม่แหมแบบว่าฮาวแหม
น้องๆเลยแล้วก็ไม่ขอถ่ายคลิปพี่กลัวน้องๆเหนื่อย อันนั้นขนาดขนาดเดินทางไกลด้วยนะ บางคนนะพี่พี เอฟ ซี นะโอ้โหแบบประทับใจแห้ง คือเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาแค่ไปดูแล้วก็กลับอ่ะ
อีหลีอันมาถาเออใช่บางคนอ่ะเออ
บางคนไม่ได้ขอถ่ายรูปไม่ขอถ่ายคลิปเลย
อืม
ผมประทับใจมากนะครับว่าเขาเดินทางไปตั้งแต่เชียงรายไปอ่าภูเก็ตเนาะ แล้วเป็นขี่รถอะไรเนี่ยขี่รถส่วนตัวไปด้วยแล้วก็ไปขึ้นเครื่องอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แต่หนูไม่ขอถ่ายรูปไม่ขอถ่ายคลิปอะไรเลย แค่ได้ไปดูน้องหนูก็มีความสุขแล้วประสันเขาถ่ายคลิปลง TikTok นานแล้วแหละ
อืม
ประทับใจมากนะครับ ก็คนประเภทนั้นก็มีนะครับ
อืมมันมีหลายแบบ
ใช่
พี่ถึงบอกว่าบางคนอ่ะเป็น เอฟ ซี เองคุณไปประเมินเขาเองจะให้พี่ไปประเมินไม่ได้เพราะว่าพี่อ่ะอยู่นี่พี่ก็ ฉันก็สวัสดีทุกคนแหมอืมสิให้ว่าอันไปไป เออเขาจะดราม่าออกไปไอ้สิเตี๋ยมันเป็นไปไม่ได้นะเราอยู่มันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
แต่น้องอ่ะไม่มีใครหรอกมาค่ายอ่ะบอกเลยจะมีนี่แหละมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไม่ได้ออกไปเจอหรอกถ้าไม่ได้นัดเนี่ยก็คือไม่ได้เจอ คืออันที่คุณเจาะจงกลุ่มไหนอ่ะคุณก็ไปบอกเขากลุ่มนั้นคุณทักไปเลยเฟซเขาน่ะนะ ไม่ต้องทักมาเฟซพี่ อืมหรือไม่ต้องอะไรทักไปบอกเขาเลยอยากด่าเขาน่ะถ้าเป็นฉันนี่ฉันว่าพ่อใจแพ้ฉันทักไปด่าเลย ฉันไม่ทักด่าเล่นโทรไปเลยไม่งั้นฉันก็ สืบหาขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรไปเลยแบบฉันเนี่ยฉันไม่ชอบ
ยอมไหม จะทำอีกไหม
โอ้คนในเมืองไรสวยก็หลายเลยว่ะ
นอเยอะมากพี่ออน
พอไอ้แก็บละ
ใช่ แก้วมากเลย <laughs>
บางคนน่ะก็ดีดีเด้บ่เคยพอเลยเออแต่ว่ากะแบบส่งของมาให้
จ้ะ
จะเอาให้ชักตายเลย
อันนี้กำลังดราม่ากันติพี่ออน
เออว่าอันมีมีคนมาแบบส่งของนี่แหละ
มีแต่คนมาส่งของไม่ใช่เหรอ
มีแต่คนอยากมาส่งของ
ปิดปาก
แล้วก็เหมือนอยากอัดคลิปอัดเหมือนอยากแบบว่ามามาแบบอยากรับหิ้ว
ค่ะเออรับหิ้ว
ซึ่งมันมันพี่ไม่รู้นะแต่ว่าแต่ก่อนเนี้ยเราเปิดบ้านใช่ไหมมันก็มีคนมาส่งแบบนี้แหละแล้วก็ไปโกงกันเอง
อืม
อืม ไปโกงกันกับปิดบ้านนี้บันนี้ก็ว่ามี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งนี่แหละมามีกลุ่มหนึ่งตอนเนี้ยมาส่งของแล้วก็มาถ่ายคลิปที่นอกเหนือจากที่ส่งของแบบถ่ายเอาตัวเองนี่แหมอันนั้นน่ะคุณไปพิจารณาเขาไม่ใช่มาบอกเรา พี่ไม่สามารถที่จะบอกเขาได้เพราะว่า พี่ไม่หักหน้าใครคุณไปบอกเอาคุณบอกเองเลยบอกเขาเลยทักไปบอกเลยไม่พอใจอ่ะ มาเป็นหิ้วของไม่ใช่หรอทำไมถึงต้องถ่ายคลิปนอกเหนือจากนี้อ่า หวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านี่บอกเลยตรงๆนี่พี่ก็บอกสิล่ะ
สรุปแล้วเป็นไงเนี่ย
จบครับอะไร